แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
โอ้โห
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
สวัสดีทั้ง600คนด้วยนะครับ ก็600คนแล้ว